ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าครับผม สวัสดีทุกๆคนครับ มามากินกาแฟตอนเช้าด้วยกันครับผม มาดูว่าผมได้อะไรมากินกับกาแฟเช้านี้ครับผมครับ นี้ครับผม ผมก็ได้ขนมเปี๊ยะมาครับผม ขนมเปี๊ยะ ซื้อระหว่างทางครับผม ที่ผมขับรถมานะครับ ร้านร้านเจ้านี้เขาจะขายเป็นประจำเลยครับ ที่ที่ริมริมทาง ขนมเยอะแยะมากมาย ผมซื้อมากล่องเดียวเองครับผม มากินกับกาแฟเนี่ยครับ กาแฟสมุนไพรครับผม เดี๋ยวผมก็กินไป หนึ่งคำเมื่อกี้นี่ครับ ผมก็อร่อยดู ลองชิมดูครับผมนะครับ หวานอยู่ครับ ใช้ได้อยู่ครับ สิบห้าบาทเองครับผม ห้าบาทเองแล้วครับเนี่ย อืมครับ กาแฟครับตอนเช้า อืมมาทำงานเหมือนเก่าแล้วครับ ทำงาน มาแต่เมื่อวานนี้ครับผม สายตรวจว่าให้ผมมาช่วยงานเขา เขาลาลากลับบ้านนะครับสามวัน คนที่เขาอยู่ประจำเขาลาไปงานศพ ไอ้พี่น้องเขานะครับ ที่พิษณุโลก ก็เลยให้มา ช่วย ช่วยเข้าให้อย่างนี้ครับ ก็ดูก่อนครับว่าวันพรุ่งนี้จะไหวหรือเปล่า ถ้าไม่ไหว ก็ไม่ได้ทำแล้วครับ ก็ไม่ได้ทำ เราก็เอาที่ไหว เอาที่พอได้ครับผม ที่ยุงก็เยอะ บางทีไม่ได้ค่อยได้ได้นอนเท่าไหร่ครับ บางทีกลางคืนก็ จะงีบหน่อยก็ยุงเยอะ บางทีก็กัดจนแขนแดงหมด <laughs> นี่ นี่ครับ ชีพรปภก็อย่างเนี้ยครับ ต้องเจอปัญหาเรื่องยุง ว่ามันอยู่ป้อมเล็กๆนะครับ อยู่ข้างๆกำแพง หลังโรงงานอย่างนี้ครับ น้ำมันก็ฉ่ำด้วยครับ น้ำชุ่มด้วย เป็นน้ำพวก น้ำดำๆอย่างเงี้ยครับ น้ำเสียพวกนี้ยุงมันก็แพร่เชื้อได้โอ้ย ขนาดเดินก็ยังกัดยุงเยอะจริงๆครับ ในกรุงเทพ ก็ไม่ว่าที่ไหนหรอกครับ เยอะ เช้านี้ผมกินด้วยกันนะครับผม ขนมเปี๊ยะครับ อิ่มท้องเลยครับสองก้อนเนี่ย <laughs> มีงานก็ทำไว้เหรอครับ เออไม่มีงาน ค่าใช้จ่ายเรา เพิ่มขึ้นเราก็ต้องหา รายได้เพิ่มขึ้นเหมือนกันครับ วันนี้ก็วันพ่อ นี่ก็ทำงานปกตินะครับงานก็เปิดปกติเมื่อวานนี้บางวัน บางโรงงานก็ เปิดบางโรงงานก็ปิดครับ ไม่เหมือนกัน ได้สองลูกนี่อิ่มเลยครับ ก้อนใหญ่เลยครับ หนัง วันนี้ก็รู้สึกจะแดดแดดแดดนะส่องครับ นี่แดดเยอะ วันนี้ก็เป็นวันที่สดใสนะครับผมขอให้ทุกคน ทำงาน ให้ ลุล่วงไปด้วยดีนะครับ อย่ามีอุปสรรคอะไรในการทำงาน ขอให้ ทำงานด้วยสบายใจกันทุกคนครับมีความสุขกันทุกคนครับสวัสดีครับขอบคุณครับผม